อ่ะ อันนี้คือโจทย์ของป้อง
ของแม่อยู่ไหน ของแม่อยู่ไหน
ยางของแม่ไม่มี ให้ป้องเอามาใส่ อันนี้อะไร
ก็ไก่ขอ
ละ อ่ะ หาคอไข่มาใส่อ่า
ขอไข่
อ่า
ไก่ เล่นได้ไง
อ่าแล้วต่อไปเป็นอะไร เป็นอะไร ต่อไปเป็นอะไร
ขอไข่
นี่
ก็ ขอไก่
อันนี้
ขอคน
อ่ะอันนี้ขอ
ไข่
ขอขวด
ขอขวดขอไก่
อันนี้ อ่า
ไปดู
อ่าวาง อ่า ต่อไปเป็นอะไร
นันเนน
เออ หานอนเอง
นันเนนหนูนี่
ไม่ใช่
ใช่ปะ
ไม่ใช่
ใช่ปะ
ก็ลองดู ลองดูเอาแล้วแต่ป้องตอบเลย
อ๋อไม่ใช่
เอา ตัวอะไรหายไป
ไม่รู้ เรื่องนี้
อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้ป้องอันนี้ป้องไม่เป็นจากโกวา
ตัวอะไรหายไป โอเค ถูกต้อง อ่ะ
เธอชิง เธอชิง
ถูกต้อง อ่ะ
แม่ก็เปล่า
เหมือนสิ อ่ะ อ่ะ
ป๊าป๊าเป็นไร
เอาหาเองอ่ะ
หาไม่เจอคุณคุณเขียนที่ไหน จาก
ก็ลองป้องก็ลองอ่านดูว่าอะไรหายไป
ไก่ขอไข่ขอขวดกอไก่ขอคนขอเขา กอวูจอจาน
นี่จอจานอย่างนี้
ขอชิง ขอช้างอ่ะเจอแล้ว
ซอโซ่
เจอ ขอชื่อที่ไหน
เนี่ยซอโซ่อยู่นี่
ออก
ป้องก็ลองอ่านอันนี้ดูนี่กอไก่
ไข่ขอไข่ขอขวดกอควายขอคนขอขังงองูจอจานจอชิงขอช้างจอชื่อ ขอชื่อ
อืม ซอโซ่นอ
นเนน
ยอ
ตัวหญิงตัวดา
ปอปะตะ
ต่อตา
อ่ะ
อันนี้ รู้
อ่ะ
ใครมา
ได้ ตามใจ
ใครมา
ไม่มีใครมา
ก็เขียนตึ้งตึ้ง
ไม่รู้เลยใครมา
เขียว
หาใหม่มันผิด
ถูกมาก
เนี่ยลองดูสิ ตัวอะไรหายไป
ตัวหน้าไม่หนูนี่
อืม
อ้าวเก็บไข่
อืม
เฮ้ยอันนี้ก็ยาก
ไม่ยากไม่ยาก
อันนี้
อันนี้ทอพุโท แล้วต่อไปเป็นอะไร ทอพุโทแล้วเป็นอะไร
เท่าไหร่
ทอพุโทแล้วทอผู้
ทอคู่
ทอผู้ ทอผู้ ทอผู้อะไร ทอผู้เท่า
ทอเศร้า
อ่า นอเนน
ตัวเด็ก
อ่ะหาดอเด็ก
นี่นี่
ดอเด็กดอเด็ก ตอบอย่างมั่นใจเลย อ่า
ตัวนี้ก็ไม่ยาก
ไอ้ตอเต่า ถอ เออ อ่ะ
จะเสร็จแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวเดียว
อ่ะ ทอทง
ให้แต่ว่าไปดู
<laughs>
แล้วอันนี้ด้วย
อืม อืม ทอทงแล้วอะไร
แล้วหนู
อืม
แล้วนี่
อืม นอนหนูแล้วอะไรต่อ
มอไม้
อืม บอใบไม้ลูกบอใบไม้ อ่ะถูกต้อง อ่ะ
วันนี้ไม่ค่อยยากขอควานขอควาน
ผอพึ่งฝอฝาแล้วก็พอ
ควาน
เออพอพานอยู่ไหน เอามาใส่
นี่
พอพาน ไม่รู้แล้วแต่ป้องตอบเลย ไม่รู้แล้วแต่ป้อง
ได้
อืม
ถูก
เออถูกนั่นแหละ ตอบด้วยความมั่นใจนะ รู้ไหมครับ
ถูกถูกจะเสร็จแล้วพอหมดแล้ว
ยังยังยัง
หมดแล้วใช่เปล่า
นี่
โอ๊ยน่าจะเพื่อนมองไม่เห็นน่ะ
อ่ะ ฟอฟัน พอสำเภามอ
มะ
แล้วต่อไปเป็นอะไร
เป็นมอมะ
นี่ไงมอม้า แล้วต่อไปเป็นอะไร
เยอะแยะ
อ่ะ หายอยักษ์
อีก
ไม่รู้ตอบเอาเอง
อันนี้ถูก
แอดผิด เอากลับมา ยอยักษ์ ยอยักษ์เป็นยังไง ยอยักษ์
ถูกเอ็ด
แอดผิด ไม่รู้
ถูก
แอดผิด ยอยักษ์ดูดีๆ ยอยักษ์เป็นยังไง นี่นี่ดูนี่ มอม้า
มะโดยัก
อ่ะ ยอยักษ์ตัวไหน
ตัวนี้
นี่ ยอยักษ์ตัวไหน
ตัวตัวตัวอันนี้
เนี่ยแม่ชี้ให้แล้วนะนะ ยอยักษ์ตัวไหน
ตัวนี้
ไม่ใช่
ใช่
อันนั้นบอใบไม้ เนี่ย อันเนี้ยป้องต้องตอบบอใบไม้ด้วยซ้ำเนี่ย เนี่ยทอทงนอหนู
หนู มอไม้
เออบอใบไม้อยู่ไหน
ผิด นี่ทำไมมอไม้
เออ
กี่วัดเลย
นี่ป้องดูทอทงนอหนูบอใบไม้เออ
หนู ฮะ
แล้วก็ปอปลาเห็นไหม อันนี้ตัวอะไร
ผมพึ่ง
ทอ
ผ่าน
ทอ
พอโซมอไม้ปอ
นอ
น้องหนูพอเขา
บอ
เขาจะมา
อ๋อลุงพี
บอใบไม้
มอไม้ปอปอพอพึ่ง
ปอปอ อ่ะ
ลุงพี
อ่าพอพึ่ง
โทรมาทำไม
พอ
ปอ
ลุงพี
ฝา
ปอคอควาย
พอฟัน
ควาย ควาย
อ่ามอ
ยะ
มอม้า
มาหมายะยะ
โทรมาทำไมพี
เออหายอยักษ์ดิ
โทรมาทำไม
หายอยักษ์นี่ ยอยักษ์อยู่ไหน
ยายนุ่น
ยอยักษ์
เออ ไป
เอ๊ะ
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ด่านอะไรนะหาโรงแรมไม่ได้
อืม ยอยักษ์ ยอยักษ์
ไม่ได้แดกแล้ว
ยอยักษ์อยู่ไหน
ไอ้เหี้ย
อืม
อันนี้ไม่ค่อยยากถึงตัว
อืม รอริง
อืม
รอเรือ แล้วก็รอ
ยิง
อ่ะ รอลิงอยู่ไหน อันนั้นมันสอเสือ
ไม่รู้ไม่เห็นไม่เคยไม่กล้ามองตู้
เสือเสือ
รอลิง
เบียร์เลยเดี๋ยวนี้เดินผ่านอยู่
รอลิงอยู่ไหน
นี่
โน่ผิด
สำหรับมึง
ตัวนี้
ป้องดูนี่นะป้องดูนี่นะ
ใช่ไหมสำหรับกูอะ สองขวด
นี่ ยอยักษ์
ตอนจี
ยอยักษ์ รอเรือ
จะจะยิง
รอ
แล้ว
อ่ะ แล้วรอลิงอยู่ไหน
ไม่มีโรงแรมก็กูไม่
จะอยู่นี่
พูดไม่ได้ว่ะ
รอลิงอยู่ไหน
อยู่นี่
เออ เอาไปใส่ วอแหวน อันนี้วอแหวน
บอกรถก็นอนได้
เวทที่ไหน
อันนี้วอแหวน อันนี้ต้องเป็นอะไร
มันไปต่อเฮ้
มันจะบอก
สอสารา
ไม่
โสโสยา
บอกว่า
ไหนนี่มาดู วอแหวน
ไม่เท่าไม่เท่า
สอสารา
โซดา
ห้องเช่าไอ้พวก
แบบไหน
ต้องแบบ
พิตตี้ที่มันไปเช่าห้องเช่าไปดูข่าวป่ะ
เออ อ่า สอสาราถูกต้อง นี่ สอ
ไม่ใช่อยากคนเดียว
อันนี้สออะไร
ต่อ
โอเคได้เดี๋ยว
สอลือ
คือสี
แล้วต้องเป็นอะไร สอ
เสือ
อ่ะ หาสอเสือ อืม
ต้องมีเอาออกให้หน่อยแม่ปิดตู้ให้หน่อย
เดี๋ยวพ่อเปิดให้ครับ
อ๋อ
อ่ะ อันนี้หอหีบ
หอหีบจะจะหออ่าง
จอจุฬา อ่ะ ออ่างไหน
อยู่นี่
อืม อืม
ใกล้แล้วโหลดใกล้เสร็จแล้ว
แม่
มาแล้ว
หออ่าง
อืม
นกคู่
เออฮอนคูกตาโต
เท โตเสร็จแล้วดูตัว
อ่ะ โอเค อันนี้ตัวอะไร
ขอคน
อันนี้ตัวนี้ งอ
โอมู
อันไหนงองู ตัวงูอยู่ไหน อ่ะ กากบาทเลย อ่ะ วงกลมก็ได้ โอเค อันนี้อะไร
กระบะ
อ่ะ อันนี้ตัวอะไร
ขอขวด
อืม ไหนขอขวด
นี่
โอ้ยวาง
โอเค อืม อืม แล้วอันนี้อ่ะ
โถควาย
อืม ไหนคอควาย
นี่ กระบะ
อืมอันนี้
ไปวิ่งขึ้นภูเขาดีกว่า
เจอ
ซอ
ทอโซ่
อ่าไหนซอโซ่ อืม
กระบะ
อืมแล้วเนี่ย
เจอนอหนู
ตัวนี้ตัวนี้ชอ
ทอชิง
เฮ้ยเสียงใครวะ
อ่า
เดี๋ยวนี้ กระบะ
อืมอันนี้
ชอกล้วย
เราเราวิ่งต้องวิ่งข้าม
อันตัวนี้ชอ
ชอชิง
เขาไปอ่ะ
ชอ
กล้วย
น่าจะใกล้สุด
กล้วย
ชอ ช้าง
ชอช้าง
อ่าชอช้างอยู่ไหน
นี่
อืม
กระบะ
อืม โอเคทำถูกต้อง
ให้คุณครูตรวจดู
ได้ครับนักเรียน โอ้โหสุดยอดมากถูกหมดเลยเก่งมากครับ